ผ้าทอสวนหงส์ฉากผ้าปัก ผ้าส่งสะพักกรองทอง เป็นงานศิลปหัตถกรรมทั้งมีประโยชน์ใช้สอย และยังแสดงถึงฝีมือชั้นสูงในราชสำนัก แสดงภูมิปัญญาและวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนไทยกว่าร้อยปีที่ผ่านมา และผลงานเหล่านี้ได้ไปแสดงให้ชาวโลกได้ชื่นชมมาแล้ว ความวิจิตรบรรจงในงานศิลปหัตถกรรมไทย ทั้งงานเย็บปัก ถักร้อย งานผ้า งานดอกไม้ใบตอง การปรุง และการถนอมอาหาร แสดงวัฒนธรรม ความเชื่อ ความเป็นอยู่ และภูมิปัญญาของคนไทยที่สั่งสมสืบทอดมาช้านาน สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอายิกาเจ้า ทรงฝึกฝนงานฝีมือการช่างของสตรีไทย มาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ทรงเชี่ยวชาญทั้งงานปัก ถักกรอง งานตัดเย็บเสื้อผ้า และงานดอกไม้สด เมื่อทรงรับเฉลิมพยศเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี ทรงเป็นผู้นำสตรีในราชสำนัก ท่ามกลางยุคเปลี่ยนผ่าน จากสังคมจารีตสู่สมัยใหม่ตามอิทธิพลตะวันตก การแต่งกายประยุกต์ตะวันตกกับตะวันออกเป็นรสนิยมของสตรีไทยในยุคสมัย สมเด็จพระพันวัสสาอายิกาเจ้าทรงฉลองพระองค์กลมกลืนตามกระแส และทรงเลือกสรรอย่างเหมาะสม ในงานฉลองสมโภชพระนครร้อยปีเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ทรงจัดแสดงผลงานศิลปะหัตถกรรมสตรีไทย และด้วยประสบการณ์นี้เมื่อสยามได้รับเชิญให้เข้าร่วมงาน นิทรรศการนานาชาติ ณ นครชิคาโก สหรัฐอเมริกา ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก จึงทรงรับบริหารการแสดงผลงานสตรีไทยที่อาคารสตรี งานครั้งนั้น สมเด็จพระพันวัสสาอายิกาเจ้า ทรงถักและปักผ้ากรองทอง พระราชทานไปจัดแสดงให้ชาวโลกได้ชื่นชมความงามวิจิตรของศิลปะหัตถกรรมไทย เมื่อสมเด็จพระพันวัสสาอายิกาเจ้า เสด็จไปประทับณตำหนักศรีราชา โปรดผ้าทออ่างศิลาว่ามีเนื้อแน่นทนทาน ชาวบ้านใช้ในชีวิตประจำวัน จึงโปรดให้ครูชาวอ่างศิลาเข้ามาสอนทอผ้า ทรงตั้งโรงทอผ้าที่พระตำหนักสวนหงส์ สวนดุสิต ทอผ้าฝ้าย ผ้าไหมยกดอก จัดจำหน่ายทั่วไป สืบทอดภูมิปัญญา และยังพัฒนาการฝีมือเป็นอาชีพแก่ข้าราชบริพารอีกด้วย เราจะร่วมน้อมรำลึก ถึงพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า และชื่นชมผลแห่งพระราชกรณียกิจ ที่งอกงามและหยั่งรากลึกลงในสังคมไทยมาเป็นเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ